สืบเนื่องจากที่กระทรวงกลาโหมยูเครนได้ทำการเผยแพร่ภาพรถถังเล็พเพิร์ด2คันแรกที่มาถึงยูเครน ซึ่งเป็นรถถังเล็พเพิร์ดที่ผลิตจากเยอรมนี และอยู่ในการครอบครองของโปแลนด์ โดยมีนายกรัฐมนตรีมาแตอุช มอราวิเยสกีแห่งโปแลนด์กำกับการ และนำมาส่งให้ถึงยูเครนด้วยตัวเอง และมีนายโอเล็กซีเรชนิคอฟรัฐมนตรีกลาโหมยูเครนให้การต้อนรับ ทั้งนี้เรชนิคอฟได้ทำการปีนเข้าไปสำรวจในรถถังเล็พเพิร์ดและเมื่อออกจากรถถังเรดนิคอฟก็ได้พูดว่าทางไปรัสเซียอยู่ที่ไหน
Які перші враження?
A, przepraszam, gdzie jest droga na Moskwę? A zrobiłbyś mi
ล่าสุดกระทรวงกลาโหมเยอรมนีรายงานว่ากองทัพยูเครนได้รับมอบรถถังเล็พเพิร์ด2จำนวน 18 คันจากเยอรมนีแล้ว นอกจากนี้ยูเครนยังได้รับยานเกราะต่อสู้ทหารราบมาเดอร์อีกประมาณ 40 คัน กับยานเกราะกู้ชีพ 2 คันด้วย โดยนายบอริส พิสโตริอุสรัฐมนตรีกลาโหมเยอรมนีได้โพสต์ลงทวิตเตอร์ว่าตนมั่นใจว่ารถถังเหล่านี้จะสามารถเป็นตัวชี้ขาดในแนวหน้าได้ทั้งนี้รถถังล็อตนี้ออกจากเยอรมนีเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และถูกส่งมอบให้ยูเครนในสถานที่ตามแนวชายแดนที่ไม่มีการระบุชัดเจนว่าที่ไหนเพื่อความปลอดภัย หลังจากลังเลอยู่หลายเดือน รัฐบาลเยอรมันได้ประกาศในเดือนมกราคมว่าจะส่งรถถังเล็พเพิร์ด2ไปยังยูเครน และจะอนุญาตให้ประเทศอื่นๆในยุโรปที่มีรถถังที่ผลิตในเยอรมนีในคลังอาวุธของตนเอง สามารถบริจาคให้ยูเครนได้เช่นกันโดยในช่วงเวลานั้นทหารยูเครนก็ได้ไปรับการฝึกอบรมเกี่ยวกับรถถังเล็พเพิร์ดประมาณ 2 เดือน ซึ่งเป็นการฝึกแบบย่อจากหลักสูตรการฝึกอบรมแบบปกติของเยอรมนี อย่างไรก็ดีนักวิเคราะห์จากตะวันตกได้กล่าวว่ายูเครนต้องใช้รถถังมากกว่านี้หลายเท่าเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงในสนามรบ ขณะเดียวกันภายในประเทศเยอรมนีเองทางคณะกรรมการงบประมาณของรัฐสภาก็กำลังเตรียมที่จะตัดสินใจเกี่ยวกับข้อตกลงการซื้อปืนครกอัตราจรมากถึง 28 กระบอกเพื่อนำไปทดแทนอาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพที่ส่งไปยังยูเครนเมื่อปีที่แล้วโดยตามร่างงบประมาณกระทรวงกลาโหมมีเป้าหมายที่จะจัดหาปืนครกอย่างน้อย 10 กระบอกในราคาประมาณ 180 ล้านยูโรจากผู้ผลิตอาวุธสัญชาติเยอรมันเองและจัดหาทางเลือกที่อื่นสำหรับการซื้อเพิ่มอีก 18 กระบอกด้วย
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store